สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับเป็นจังไดแน่เนาะมื้อคืนนี่ครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับเนาะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้เสนอไปหลายอาจารย์อยู่ครับครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเด้อครับเด้อครับแนวทางจาก หลานชายเมืองอิสราเอลล่ะครับครับ หลานชายเมืองอิสราเอลนะครับเนาะครับ ก่อนอื่นสิเข้าไปเบิ่ง ตัวเลขเอามาเบิ่งตัวเลขสรุป เลขเล่าพัฒนาเนาะครับเนาะสำหรับอาจารย์ ครูบาอาจารย์ให้มาเมื่อคืนนี่ครับ หมู่บ้านนี่ครับเพิ่นก็ให้ หลายๆสำนักอยู่ครับ สี่สี่อาจารย์เนาะครับเนาะให้ทางช่องเสียงยาพะเลาะมา ลงในช่องครับ ก็ถือว่าของเพิ่นก็มางามครับถือว่าโอเคเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับเขา เขาหมดทุกสำนักแหละครับ เขาหมดทุกอาจารย์ครับตัวเจาะพร้อมครับ ตัวเน้นพร้อมก็มีครับหลายอาจารย์ครับ ครับนี่เป็นของเซียนนอนหน้าเลยครับเด้อครับอยู่ข้างหน้านี่ครับตอนนี้ ครับเป็นของเซียนนอนหน้าครับเซียนนอนหน้าเพิ่นให้หลุดไปที่ห้ากับหกครับ เลขวินเลขเชียงของเพิ่นก็สี่ห้าหกเจ็ดครับเพิ่นก็เด่นเจ็ดเนาะครับเนาะครับเด่นเจ็ดมาอยู่ครับ จับคู่ก็หลุดครับบ่เข้าเนาะครับเนาะเลขมันออกก็ เจ็ดเจ็ด เลขที่ออกเด้อครับเด้อครับ เลขที่ออกเดี๋ยวผมเขียนให้เบิ่งสี่ตัวเท่านั้นนะครับเลขข้างหน้าว่าต้องเอาครับ สี่ไอ้เจ็ด เลขออกเจ็ด เจ็ด ศูนย์ แล้วก็หกครับ ครับสำหรับเซียนนอหน้ากับเขาลูดแล้วครับเอา ลูด สำหรับเซียนนอหน้ากับเขาลูดนี่ครับ เขาตัวลูดเนาะครับเนาะครับจับคู่มากกับลูดครับ เขาลูดลูดเต็มๆแล้วครับนี่ครับ จับคู่มาเลขเบิ้ลเลขสเตทของเพิ่นเลข ครับ เลขเป่าเพิ่นเด้อครับเด้อครับเลขเป่าเพิ่นก็ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดจักอยู่ไสบ่เห็นครับบ่มีหลุดเนาะครับเนาะครับบ่เป็นหยังครับตามต่อคือเก่าถือว่าเลขรูดเข้าครับ เลขรูดมากครับ ตา สี่ห้าหกเจ็ดครับงามครับ ของเพิ่น จับมาให้กะหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหกห้า คมหกห้าเนาะครับเนาะหนึ่งห้า ห้าสี่ หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่เหรอครับเพิ่นให้มาหกอยู่ครับแต่ว่าจับบ่ถึงนะครับเนาะมันต้องหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกก็ว่าไปนะครับเนาะฮอดหกหกแค่นั้นของเพิ่น ครับหกเจ็ด กายเจ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะอ่าบ่เป็นหยังครับตามต่อคือเก่าครับ กลับมางามครับครับติดตามไปด้วยครับเด้อครับกดติดตามไว้ครับอันนี้ปูขุนครับ ชุดนี้ปูขุนมางามครับมางามสองงวดแล้วครับ เขาเต็มๆของเพิ่นเพิ่นว่าบ่หลุดครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาปูขุนนะครับเด้อครับ สำหรับเลขรัฐบาลเพิ่นก็ออกไปหลายชุดแล้วครับ ครับเพิ่นให้มาหกกลมหกแล้วครับรูดหกครับ หนึ่งสี่สี่หก หกหนึ่งแหละครับคล้ายๆกับเซียนนอนหน้าเนาะครับเนาะครับคล้ายๆกันแต่ว่าก็หลุดคือกันครับจับคู่หลุด เรียกรูดเข่าครับครับตามต่อปูขุนนะครับเด้อครับ งาม ครับอันนี้สำหรับเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ เก๋ใหญ่เมืองทองนี่คือ คือนางเอกประจำซ่องแล้วครับ นางเอกครับเจ้าแม่เลขหุ้นบุญละครับสายาของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ของเพิ่นให้มากอะ ให้ไปลูดที่สี่กับเจ็ดครับ สี่กับเจ็ดกลมเจ็ดครับ ถือว่าโอเคครับ ตัวสี่นี่เป็นตัวรองของเพิ่นครับเบิ่งในคลิปก็สิฮู้จักเนาะครับเนาะเพิ่นจับเลขวินเลขเคียงของเพิ่นหนึ่งเจ็ด ห้าสี่ครับหนึ่งเจ็ดห้าสี่ครับ กะของเพิ่นกับเข้าโต นี่แหละครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นเนาะครับเนาะสี่สี่เจ็ดเจ็ดแหละครับ ตัวนี้แหละครับเข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ งามครับ ครับ จับคู่มาให้กะสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งแหละครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะครับ เจ็ดแปด แต่ว่ากะ เข้าตัวสองตัวแหละครับเลขเบิ้ลของเพิ่นครับงามๆครับบ่ต้องกลับเพิ่นว่า ครับหกศูนย์บ่เข้าครับ เลขล่างบ่เข้า ครับอันนี้เป็นเจใหญ่นะครับเด้อครับเจใหญ่เมืองทองครับ อันนี้เจใหญ่เมืองทองครับ ติดตามไว้ด้วยครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ อันนี้เป็นเลขหลุดจากเมืองนอกนะครับเด้อครับ คือเลขของร้านก็ว่าได้ครับ หลุดมาเนาะครับเนาะครับ หลุดมา ครับอันนี้เป็นเลขหลุด เมืองนอกครับเข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ มาตัวเดียวซ้ำครับ มาเจ็ดตัวเดียว ลูดเจ็ดไปเลยครับ ถือว่า สุดๆแหละครับ ความแม่นเนาะครับความเก่งความแม่นครับเกือบแตกสามตัวแล้วครับ เกือบแตกสามตัวสามตัวเพิ่นให้มากกับเพิ่นกลมพร้อมครับ สำหรับสามตัวนะครับเด้อครับเจ็ด หกเจ็ดแต่ไปเจ็ด ศูนย์ หกนี่ก็โอเคแล้วครับ งามครับงามถือว่างามครับเลขตัวนี้ครับของเพิ่นกับเขาเต็มๆแล้วครับเพิ่นกลมมาก สำหรับวิ่งลูดเจ็ดต้องเขาได้ มันต้องมากเนาะครับเนาะครับ นี่ตัวของเพิ่นครับ เพิ่นให้มากอะเป็นเลข จับคู่เลขสองตัวเลขสองตัวก็เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ด แปดเจ็ดแหละครับเพิ่นตกกลมให้เนาะครับเนาะครับหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งก็เป็นตัวรองครับ ก็เข้าเต็มๆแล้วครับเจ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะครับเอาถือว่างามครับอันนี้เป็นเลขหลุดนะครับเด้อเลขหลาน เลขเมืองนอกแล้วครับ ครับ ของเพิ่นก็ดีกระเด็นมาตลอดแหละครับครับ ครับอันนี้ก็เป็นสรุป หวยเล่านะครับเด้อครับเล่าพัฒนาเมื่อคืนนี้แหละครับครับตามต่อนะครับเด้อวันศุกร์ครับ วันศุกร์ยังมีโอกาสตามต่อไปอีกครับ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักว่าเข้ามาตลอดครับ เพิ่นว่า ตั้งแต่มือวันจันทร์ครับตั้งแต่มือวันจันทร์ฮอดมือวันศุกร์เพิ่นว่าลูดเลยครับ ครับติดตามไปครับท่านสองเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อเอาตอนสวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุคนครับ ครับมาเบิ่ง เลขเมืองนอกเมืองอิสราเอลของหลานชายนะครับเด้อบาดนี้ครับหลานชายเมืองอิสราเอลงวดที่แล้วก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ นี่เป็นชุดเต็มของเพิ่นล่ะครับ ครับรอโค้งสุดท้ายนะครับเด้อกดติดตามไว้ครับนี่เป็นชุดเต็มครับงวดวันที่สิบหก มีนาล่ะครับมีนาคมเนาะครับเนาะครับ วิ่งรูดสามกับหกของเพิ่นครับบน ล่างเจ็ดครับเข่าเจ็ดเต็มๆนะครับเนาะครับ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนแหละครับสำหรับเลขหลานชายนะครับ ถือว่าเก่งมาตลอดครับ สิบงวดแล้วครับเข้ามาตลอดแล้วครับสิบงวดครับผู้ใดติดตามกับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิเห็นนะครับเนาะสำหรับเลขหลานชายเข้ามาสิบงวดแล้วครับ บ่มีหลุดครับ นี่ก็เป็นชุดของเพิ่นชุดงวดวันที่สิบหกครับ ล่างเพิ่นให้เจ็ดเนาะครับเนาะบนเพิ่นให้หกครับ หกกับสามเหรอครับ มันออกศูนย์ หกศูนย์สามครับหกศูนย์สามครับ หกศูนย์สามครับเข้าหกแล้วครับบน บนก็เข้าหกครับหกสาม ถ้าตัวนี้เอาเลขสามตัวใส่ก็เป็นหกสามศูนย์แล้วครับ ครับหกสามศูนย์ครับตัวนี้ หกสาม ศูนย์สามเพิ่นให้มาครับ ก็ถือว่างามนะครับเนาะเจ็ด สำหรับเจ็ดเพิ่นให้มาก็ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดก็เข้าแปดเจ็ดแหละครับเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ เข้าตัวกลับ เพราะว่า มันออกเจ็ดแปดครับ ก็ถือว่า เด่นเจ็ดมากนี่ก็โอเคครับอันนี้เป็นเลขหลานชายนะครับเด้อครับเอามาเบิ่งตัวเลขครับ ตัวเลขนะครับเด้อที่นี่ เป็นตัวเลขงวดวันที่ วันที่หนึ่งเมษายนเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งเมษาครับ วันที่หนึ่ง หนึ่งเมษาละครับ เมษายนครับ หกเจ็ดนาะครับเนาะครับเอานี่เป็นเลข หลานชายนะครับเด้อหลานหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ครับเป็นเลขเมืองอิสราเอลนะครับเนาะครับ เป็นเลขหลานเมืองอิสราเอลล่ะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งครับ บนครับ เลขบนครับเลขบนมาแล้วครับ บนเพิ่นให้แปด แปดกับศูนย์ล่ะครับแปดกับศูนย์นะครับเนาะครับ จับคู่มีอยู่หกคู่ครับ มีอยู่หก สามหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกคู่ครับมีหกคู่เนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มากค่ะมีแปดสาม แปดสาม แปดห้านะครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อลอตเตอรี่ครับหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ แปดสามแปดห้า แปดศูนย์ แปดศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง ก็เลขเป้าแล้วครับแปดแปดครับ ก็บ่แน่ครับงามครับเลขแปดแปดนะครับเด้อครับ อันนี้เป็นเลขบนครับสำหรับล่างครับ ล่าง ล่างเพิ่นให้มาที่เพิ่นให้ไปที่ สอง ล่างเพิ่นให้สองเนาะครับเนาะครับล่างสองตัวเดียว เอาสองไปลูดเลยครับ เลขสองนะครับนี่ จับคู่ อยู่สี่คู่ครับสำหรับล่าง สองศูนย์ สองสอง สองสองแล้วก็ สองเก้า สองเจ็ดครับ อันนี้เป็นเลขล่างครับมีล่างมีบนนะครับเนาะครับ สามตัวที่นี่สามตัวมีอยู่สามมีอยู่สามหางครับ สามตัวมีอยู่สามหางด้วยครับเด้อครับ แปด แปดห้า แปดห้าแปด เจ็ด แปดหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สามครับ เลขสามตัวนะครับเด้อครับ ครับ สำหรับเลขกลมเพิ่นให้มากกะ เลขกลมครับงวดวันที่หนึ่งนะครับเนาะกลมมา กลมไปที่ กลมไปที่ แปดสามกับแปดห้าแหละครับ แปดสามกับแปดห้าเนาะครับเนาะแปดสามกับแปดห้ากลม แปดสามกับแปดห้าครับ แปดหนึ่งน้ำครับมีสามกลมสำหรับบนครับ สำหรับบนมีสามกลมครับล่าง ล่างมีสองกลม สองศูนย์ สองเจ็ดครับ สองเจ็ดนะครับเด้อครับ ครับ สำหรับสามตัวกับพระเอกของเพิ่น กับศูนย์เจ็ดสาม แปดห้าแปดครับ อันนี้เป็นงวดวันที่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับเด้อเอาเงินไปใช้สงกรานต์ครับ ครับเอามีแค่นี้ครับมีกลมแค่นี้ ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับเป็น สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับครับ อันนี้เป็นบนบนเพิ่นให้รูดไปที่แปดกับศูนย์ครับ ล่างเพิ่นให้สองตัวเดียวครับ เป็นเลขหลานนะครับเด้อหลานซ้ายเมืองนอกเมืองอิสราเอลครับ งวดวันที่หนึ่งแหละครับเอาไปจับไปบายเบิ้งหาเบิ้งครับลอตเตอรี่ครับ คือสิมีอยู่เนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่ง เขาเจ้าก็สิเปิดเพิ่งเปิดแผงแล้วครับครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อเอาแคปหน้าจอไว้ครับ ติดตามไปด้วยครับเด้อครับสำหรับเลขเมืองอิสราเอลครับตัวเลขงามๆครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลายแหละครับทางช่องเชียงยาพาเลาะกะ สิแล้วพี่ล่าน้องแหละครับพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ